ส่วน Vegeta ตัวเพื่อนครับหกล้านแปดแล้ว เบิ้ลการันตีเป็นเจ็ดล้านหนึ่งนะครับ เบิ้ลการันตีอยู่แล้วนะฮะ และ damage ก็คือแปดล้านหกนะครับ หนึ่งเส้นทางนะฮะแปดล้านหกการันตี critical เอาเลยครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาอีกครั้งกับเกม Dragon Ball Z Dokkanbattle นะครับ ก็วันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวตัวละครกันนะครับ ตัวละครจากภาคดราก้อนบอลฮีโร่นั่นเองในปีนี้ บอกเลยว่าผมจัดเต็มแน่นอนนะครับสำหรับคลิปในวันนี้เพราะว่าเพิ่งได้ช่องกลับมาคืนสู่เมืองผมแบบปกติเรียบร้อยแบบสดๆร้อนๆวันนี้เลยอ่ะก็เลยแบบจะคึกคะนองแล้วก็ดีใจเป็นพิเศษนะครับผมขอบคุณทุกคนจริงๆที่คอยเป็นกำลังใจและก็คอยให้คำแนะนำนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่า พระเอกของเราที่เป็นตัวช่วยในการทำให้ผมได้ช่องกลับมาเนี่ยก็คือ พี่ริวนะครับจากช่อง ซีเค เนี่ยผมขอบคุณเขามากๆเลยเพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบคอยติดต่อให้ เพราะมันต้องมีแบบยังไงอ่ะมันต้องเป็นช่อง YouTube แบบที่มันสามารถสร้างรายได้ได้เพื่อมาติดต่อกับทาง Google หรือว่า YouTube Support นะครับซึ่งตอนผมโดนแฮ็กอะผมไม่สามารถจะติดต่ออะไรได้เลย ก็มีช่องพี่ริวอะที่คอยติดต่อมาให้ก็ขอบคุณมากนะครับรู้สึกดีใจมากนะฮะคือแบบ เราทำ Dokkan มาสุดท้ายคนที่มาคอยช่วยเราก็คือเป็นคนที่ทำช่อง Dokkanbattle เหมือนกันเนี่ยแหละมันรู้สึกปลื้มใจดีนะครับผมนะ ก็เป็นว่าตอนนี้ผมก็ได้ช่องกลับคืนมาแล้วนะเอาเป็นว่าตามหลักธรรมเนียมปกติตัวละครอะไรใหม่เข้ามาเนี่ยผมจะทำคลิปลงช่องให้ดูกันนะครับซึ่งปีนี้อย่างรู้กันนะครับเป็น Goku ซูเปอร์ไซย่าสี่กับ Vegeta ซูเปอร์ไซย่าสี่ เซโนนั่นเองนะฮะจากภาคฮีโร่ซึ่งจะมาแปลความสามารถกันแล้วก็จะมาลอง test กันว่าเป็นยังไงนะครับ ผู้นำเนี่ยจะนำให้กับทีม Cross Over แล้วก็ Full Power นะครับนำคิบวกสามทุกอย่างบวก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะนำเพิ่มเติมอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับให้กับตัวละครที่อยู่ใน cat ของ Dragon Ball Hero นะครับหมายความว่ามันสามารถนำให้กับทีม Dragon Ball Hero ได้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่คุณก็ต้องดูด้วยว่ามันติดใน cat Cross Over ไหมอะไรแบบเนี้ยนะซึ่งผู้นำเนี่ยเหมือนกันทั้ง Goku Vegeta เลยใช่ไหมเหมือนกันเนาะไม่เหมือนของ Vegeta มันนำ Giant Ape Power นะไอ้ Cross Over กับ Dragon Ball Hero เหมือนกันแต่ว่าของ Vegeta จะเป็น Giant Ape Power ส่วนของ Goku เป็น Full Power จะนำไม่เหมือนกันนี่หว่าอืม ไม่เป็นไรก็ถือว่าคล้ายๆกันนั่นแหละนะ แล้วก็ความสามารถถ้าไม่ตายนะครับของ Goku เป็นการเพิ่ม เอ ที เค Defense หนึ่ง turn ตี Immense Damage และของ Vegeta ก็เช่นกัน นะนี่ประมาณนี้นะครับส่วนตรงนี้ความสามารถ มันจะเริ่มแตกต่างกันแล้วแต่ก็ยังคงคล้ายกันอยู่นะผมจะขอเริ่มแปลของความสามารถ Goku กันแล้วกันนะครับความสามารถ Goku สี่นะครับความสามารถแรกก็คือจะมีคิบวกสาม เอ ที เค Defense บวก หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งต้นมาให้ตั้งต้นมาให้สูงนะครับแต่ว่าที่มันให้มาสูงอ่ะเนื่องจากว่า status มันน้อย มันเลยจะไปเด่นทางการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในด้าน passive ให้มันแบบดูเยอะๆหน่อยแต่จริงๆแล้วอ่ะมันก็ถือว่าพอโอเคพอดีแหละเพราะว่าแลกกับ stat ที่มันน้อยลงมานะครับผมนะตั้งต้น เอ ที เค Defense หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับแล้วก็ความสามารถต่อไปเนี่ยมันจะบวก เอ ที เค Defense อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อทำการโจมตีท่าไม้ตายตีไม้ตายเสร็จบวกซ้ำให้ไปเลย หกสิบเปอร์เซ็นต์ เยอะมากนะครับแล้วก็ความสามารถที่สามของ Goku เนี่ย Goku จะรับ เอ ที เค แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ทำการป้องกัน damage อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากว่าเพื่อนของเราทั้งหมดใน turn นะครับเป็นตัวละครตัวดีที่ติดใน cat ของ Full Power หรือว่า Dragon Ball Hero นะครับถ้าเพื่อนทั้งหมดใน turn เนี่ยเป็นตัวดีที่ติดใน cat สอง cat เนี่ยครับ cat ใด cat หนึ่งก็ได้อ่ะ Goku จะได้ buff ตรงนี้ไปเลย buff ที่ว่าคือ buff damage แรงขึ้นแล้วก็ buff ในการป้องกัน damage ซึ่งผมคิดว่าสำคัญมากดังนั้นเนี่ยเวลาเล่น Goku อ่ะคุณต้องจำเป็นที่จะต้องมีตัวภาคฮีโร่ในทีมนะครับ คือมันต้องมีใน turn แหละแต่ว่าแนะนำว่าจัดเป็นทีมไปเลยจะดีกว่านะครับจะได้ต้องมานั่งเล่นแบบแยกจังหวะ turn แหละเงี้ยนะจริงๆมันก็เป็นตัวละครที่ว่าเล่นกับทีมดราก้อนบอลฮีโร่อ่ะดีสุดแล้วนะครับผมจะได้ทำ passive ทุกอย่างครบถ้วนกันเลยทีเดียวส่วนความสามารถต่อไปนะครับความสามารถที่สี่เนี่ย Goku จะทำการ support defense ให้เพื่อนบวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าหากว่ามีตัวละครที่ชื่อว่าเบต้าอยู่ใน turn เดียวกันกับตัวนี้นะครับ Goku จะสามารถ support ได้ซึ่งดีมาก support defense สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเอาเรื่องจัดเลยนะความสามารถต่อไปสุดท้ายแล้วนะครับ Goku จะได้รับ เอ ที เค Defense เพิ่มเติมอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะทำการโจมตีคิแน่นอนตั้งแต่ turn ที่คุณโดนโจมตีครบเจ็ดครั้งนะครับ Goku ตัวนี้โดนตีครบเจ็ดครั้งเมื่อไหร่ เอ ที เค Defense เพิ่มขึ้นแล้วก็ทุกการโจมตีของ Goku เนี่ยจะเป็นการตีติด critical แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นความเก่งของมันเนี่ยเต็มที่เลยก็คือเราต้องโฟกัสที่ว่า Goku ต้องโดนตีครบเจ็ดครั้งนะครับเพราะโดนตีครบเจ็ดครั้งเมื่อไหร่ทุกอย่างคือมันได้ทุกอย่างเต็มที่แล้วนะครับ buff เปอร์เซ็นต์แล้วก็การตี critical เนี่ยคือโคตรดีนะดังนั้นถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ว่ามันต้องใช้เวลาในการเก่งอ่ะมันต้องแบบรอระยะเวลาหน่อย ดังนั้นก็จะเก่งช่วงกลางๆเกมถึงช่วง late game สำหรับ Goku ตัวนี้นะครับประมาณนี้สำหรับความสามารถนะครับผมทีนี้ไปลองดูความสามารถของ Vegeta บ้างดีกว่านะครับมันก็จะแตกต่างกันแต่ก็ยังคงมีความคล้ายกันนะครับพวกเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยจะคล้ายกันแต่ว่าพวกความสามารถอื่นๆเนี่ยจะเริ่มไม่เหมือนกัน แต่ก็แตกต่างกันนิดหน่อยนะครับอย่างตั้งต้นเนี่ยเท่ากันนะครับมีตั้งต้นคีย์บวกสาม เอ ที เค Defense หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน ความสามารถที่สองก็เหมือนกันนะครับเวลาเบต้าโจมตีไม้ตายก็จะบวก เอ ที เค Defense อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทับไปอีกนะแล้วก็ความสามารถที่สามอันนี้อันนี้จะเป็นการบวกเพิ่มแตกต่างกันแล้วนะความสามารถที่สามคือเบต้านะครับจะได้ defense บวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ทำการโจมตีเบิ้ลไม้ตายแน่นอนถ้าหากว่า ตัวละครทั้งหมดใน turn ของเราเนี่ยเป็นตัวละครฝ่าย super class นะครับก็คือฝ่ายตัวดีที่ติดใน cat Giant Ape Power หรือว่า cat ดราก้อนบอลฮีโร่นะครับ เบต้าเนี่ยถ้าเกิดมีตัวละครพวกนี้ใน turn นะฮะมันจะได้การบวก defense เพิ่มไปอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ตีเบิ้ลไม้ตายได้เลย ซึ่งมันจะดูดีกว่า Goku ตรงที่ว่ามันตีเบิ้ลไม้ตายการันตีได้แหละของ Goku อ่ะจะได้เป็น เอ ที เค แปดสิบ ใช่ไหม รู้สึก ของ Goku จะได้เป็น damage บวกแปดสิบแล้วก็ กัน damage ให้อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะแตกต่างกันตรงนี้ส่วนหนึ่งนะครับของเบต้าจะเป็นการบวก defense แล้วก็ เพิ่มการตีเบิ้ลไม้ตายแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะแตกต่างกันตรงนี้ส่วนหนึ่งแล้วนะแล้วก็ความสามารถต่อไปเนี่ย คือความสามารถในการ support นะครับ Goku sup defense แน่นอนว่าเบต้าก็ต้อง sup damage นะครับเบต้าจะ sup damage ให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ต่อเมื่อเรามีตัวละครที่ชื่อว่า Goku ใน turn เดียวกันกับตัวละครตัวนี้ ถึงสามารถ support ได้ดังนั้นเนี่ยก็ ยืนยันเลยว่าเล่นคู่กันมันกว่าแน่นอนนะครับถ้าเกิดว่ามี Goku เบต้าซูเปอร์ไซย่าสี่ร่างนี้เล่นคู่กันนะครับมันจะเป็นการเติมเต็มกันและกันได้ดีมากเพราะว่าเบต้าก็ได้ sup เอ ที เค Goku ก็ได้ sup defense แล้วลิงก์ด้วยกันก็โคตรดีนะครับทำเงื่อนไขเข้ากันได้ดีมากๆงั้นเนี่ยมันควรเอามาเล่นคู่กันสำหรับสองคนนี้นะครับแน่นอนอยู่แล้วนะฮะความสามารถสุดท้ายของเบต้านะครับเบต้าจะได้รับ เอ ที เค Defense เพิ่มเติม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะทำการโจมตีโดนศัตรูแน่นอนและปลดการ์ดศัตรูด้วยนะครับหลังจากที่เบต้าเนี่ยโจมตีท่าไม้ตายไปแล้วครบห้าครั้งในการต่อสู้หลักๆจะมีความแตกต่างกันของทั้งสองคนอยู่สามส่วนเลยนะครับผมนะหลักๆก็เป็นความสามารถตอนมี ตัวฮีโร่พวกตัวละครตัวดีตัวฮีโร่ตัว Giant Ape Power ใน turn อะไรเงี้ยก็จะได้ คนละอย่างกันแล้วก็ตอน support ก็ support คนละอย่างกันแล้วก็สุดท้ายตอนมันเก็บ passive ครบของเบต้าเนี่ยตีไม้ตายครบห้ารอบของ Goku โดนเตะโดนตีโดนเตะครบเจ็ดครั้งก็จะแตกต่างกัน ส่วนเรื่องทีมเนี่ยก็ค่อนข้างจะเยอะมากๆเลย นี่เอาเรื่องแต่หลักๆผมอยากจะบอกว่าถึงแม้ทีมจะเยอะแต่เล่นได้ดีสุดในไหนก็คือทีมดราก้อนบอลฮีโร่แหละดังนั้นก็คือถึงมีทีมเยอะ ก็เล่นได้แค่ไม่กี่ทีมเพราะมันต้องบังคับมีเงื่อนไขในการ มีพวกแบบตัวจากภาคฮีโร่อะไรเงี้ยนะแล้วก็พวกตัวแบบที่มันเฉพาะนิดนึงอะไรงั้นเนี่ยเล่นในทีมฮีโร่ดีสุดนะครับ แต่ก็ยังดีที่ว่ามันยังสามารถไปทีมอื่นได้อยู่นะครับมี cat รองรับมันอยู่เหมือนกันก็ถือว่าดีแล้วนะครับผมนะส่วนเรื่องการอัพเส้นทางเนี่ยผมขอพูดเลยเลยว่า Goku ให้อัพเบิลนำนะครับเพราะเวลามันตีโดนเตะครบเจ็ดครั้งอ่ะมันตีคีร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วงั้นอัพเบิลนำเตรียมไว้ได้เลยสำหรับ Goku ส่วนเบต้า Vegeta ที่ว่ามีเบิ้ลไม้ตายการันตีอยู่แล้วเนี่ยก็ไปอัพคีนำซะเพราะ Vegeta ไม่ได้มีการตีคีจาก passive มาให้เลยดังนั้น Vegeta ควรจะมีคีมาให้จากกระดานนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้เรื่องลิงก์ผมก็อัพมาบ้างนะครับไปอัพมาตอนที่ช่องโดนปิดอยู่นี่แหละก็ไปนั่งอัพมาเหมือนกัน Vegeta ประมาณนี้ลิงก์เวลเจ็ดเวลแปดนะครับผมส่วน Goku ก็เท่ากันประมาณเวลเจ็ดเวลแปดเท่ากันนะครับก็เดี๋ยวไปลองเล่นเลยดีกว่าว่าคู่หู Goku Vegeta ไซย่าสี่ Limit Breaking Form จะเป็นเช่นไรนะฮะบอกเลยว่าเท่ไม่พอแม่งเก่งด้วยนะ เอาละครับเนื่องจากว่า Goku Vegeta เนี่ยเป็นตัวละครที่ว่ามันควรเล่นคู่กันมากๆนะครับดังนั้นผมขอแนะนำเลยว่าต้องเล่นในทีมดานบอลฮีโร่นะครับมันจะได้แบบมันจะสะดวกสบายแหละคือมันเล่นทีมอื่นได้ไหมมันเล่นในทีมอื่นด้วยกันได้แต่แนะนำจริงๆก็คือทีมนี้แหละน่าจะดีสุดนะครับก็คือทีมดานบอลฮีโร่นี่แหละมันจะใช้งานได้สะดวกสบายมากกว่าเงื่อนไขต่างๆจะทำได้ง่ายกว่านะครับไม่ต้องมามากเรื่องด้วยไงอืมเพราะตอนนี้ผมกล้าพูดเลยว่าทีมดราก้อนฮีโร่จากการมาของปีนี้เป็นอะไรที่ช่วยให้มันยกระดับทีมฮีโร่ขึ้นมาแบบระดับต้นๆเลยก็ว่าได้ตอนนี้ผมคิดว่าทีมฮีโร่เนี่ยเป็นทีมที่ลง Red Zone ผ่านไหวแล้วนะครับถ้าทีมคุณฟูอ่ะผ่านไหวได้แล้วดังนั้นเนี่ยมันถือว่าเก่งขึ้นมากว่าเดิมเยอะมากๆนะครับจากปีก่อนๆเพราะปีก่อนมันเล่นด่านอะไรไม่ค่อยไหวแล้วนะครับปีนี้เล่นด่าน Red Zone ไหวได้ถือว่าถือว่าจี๊ดจ๊าดมากนะผมถือแล้วถือว่าใช้ได้เลยมาครับ Goku Vegeta ของเราโผล่มาแล้วตอนนี้ตัวของซินเชนลอนเนี่ยโดน stun ไปอยู่นะครับหมายความว่ามันก็ทำอะไรเราไม่ได้ซึ่งจริงๆก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะผมอยากให้แบบว่ายังไงอะผมอยากให้ Goku ได้เก็บ passive อะดิ Goku ต้องเก็บ passive โดนตีครบเจ็ดครั้งเพื่อเก่งเต็มที่นะครับแตกต่างจาก Vegeta คือ Vegeta มันต้องโจมตีไม้ตาย Vegeta ทำผมคิดว่า Vegeta ในจังหวะเนี้ยทำง่ายกว่านะครับ damage Goku หกล้านสองนะครับอันนี้คือแบบว่าไม่ได้มีตัว sup ตำแหน่งสามนะครับมีแค่ยืนคู่กับ Vegeta ติดเบิ้ลเป็นหกล้านหกนี่จะแรงขึ้นมาจากเอฟเฟกต์ไม้ตายถือว่า damage ใช้ได้นะครับแต่มันจะบ้ากว่านี้มากๆถ้าเกิดว่าคุณได้ทำการเก็บ passive วันเตะครบเจ็ดครั้งแล้วนะนี่ Vegeta ของเราก็เอาเรื่องไม่แพ้กันนะถึงแม้ตัวเลข damage จะเบากว่าเนี่ยแต่ Vegeta มาได้ความชัวร์ไงความชัวร์ Vegeta คือมันมีการการันตีตีเบิ้ลไม้ตายแน่นอนนั่นแหละมันเลยดูเวอร์มากนะครับส่วน Vegeta สามนี่หกล้านหนึ่ง <laughs> เองมาจากไหนเนี่ยอย่าเกินหน้าเกินตาชาวบ้านเออสวยนั่นแหละเอาละครับท่านผู้ชม turn นี้เป็น turn หนึ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจแต่ก็น่าตายเหมือนกันนะครับมาผมจะให้ Goku ไปแท้งเลยดีกว่าจะได้รีบเก็บ passive ไวๆนะครับเพราะผมต้องการให้มันได้เก็บ passive ไวๆแหละจะได้ดูความเก่งได้ง่ายๆเร็วๆนะครับแต่ประเด็นเนี่ยเราต้องใช้ item แน่นอนอยู่แล้วไม่ใช้ไม่ได้นะคือผมจะบอกว่า Goku กับเบต้าเนี่ย ข้อเสียคือมันโดนดักหน้าไม่ได้นะครับเพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยต้องลั่นไม้ตายเพื่อถึกเต็มที่เว้ย ความเก่งของมันจะจะมาจากการโจมตีไม้ตายล้วนๆเลยดังนั้นเนี่ยการโดนดักหน้าจะไม่ดีแต่ในบางกรณีที่ว่า Goku เนี่ย คุณคุณได้มีการทำการใช้ item support เพิ่มเติมไปอะ ถ้าคุณใช้ item support ใน turn นี้ไปอย่างเช่น turn นี้เนี่ย Goku สามารถพอแทงได้อยู่เนื่องจากว่า Goku เนี่ยครับมีความสามารถในการกัน damage ติดตัวอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าคุณทำ passive ได้นะมันจะมีกัน damage ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ติดตัว แล้วบวกกับว่าคุณใช้ item ทับไปอ่ะผมใช้วิทไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมก็กลายเป็นว่า Goku เนี่ยมีกัน damage เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วในตอนนี้นะครับหมายความว่า Goku ก็พอที่จะพอแทงได้บ้างนั่นแหละไม่น่าจะโดนเจ็บเท่าไหร่เนี่ย มันจะแทงได้เลยนะ อันนี้ขนาดโดนดักหน้าเนี่ยโดนแค่หลักแสนแปดถ้า Goku ได้ตีไม้ตายไปก่อนเนี่ย Goku จะถึกกว่านี้เยอะมากๆนะเพราะ Goku จะได้การบวก defense เยอะมากนะครับ หกล้านเก้าตอนนี้ใส่ไป เกือบเจ็ดล้านแล้วนะ มีเบิ้ลไหมเบิ้ลเป็นเจ็ดล้านสองนี่เอาเรื่องจัด นี่หนึ่งทางนะเบิ้ลรัวจังเลยอ่ะเอาเรื่องว่ะ ยัดไปอีกติดคีด้วยนะโอ้โหขนาดเก็บ passive ไม่ครบยังคีให้แล้วอ่ะ ส่วนเบต้าตัวเพื่อนครับหกล้านแปด น่าจะเก็บ passive ตีไม้ตายครบห้าครั้งแล้วเบิ้ลการันตีเป็นเจ็ดล้านหนึ่งนะครับเบิ้ลการันตีอยู่แล้วนะฮะจักรดาน จักรดานเป็นเบิ้ลธรรมดาเฮ้ยกูสาได้ช่องกลับขึ้นมาไม่ยังคงเบิ้ลธรรมดาให้กูเหมือนเดิม classic signature เนี่ยคือคุณดูอย่าง turn นี้ดิแค่เนี้ยคุณน่าจะเห็นแล้วว่าความทรงพลังของคู่เนี้ยมันก็เอาเรื่องนะ มันระดับแบบ red zone ได้แล้วจริงๆอ่ะไอ้คู่เนี้ย เป็นการยกระดับทีม Dragon Ball Hero ให้มันเก่งไปอีกขั้นหนึ่งเลยผมกล้าพูดได้เต็มปากเลยว่าตอนนี้ทีมนี้แม่งเก่งมากๆในตอนนี้ครับมันเก่งมากๆเลยแหละจริงๆคือการที่ว่าแบบเบต้าตีหลักหกล้านนะ ตัวเพื่อนดาวลุงไงมันเลยตีแรงดาวลุงลิงสิบเนี่ย คือเบต้าตีหกล้านตีเสร็จ defense นี่ดีดไปเยอะมากมากๆเลยนะฮะสำหรับเบต้าเนี่ยคือเบต้ามันจะไม่ได้มีการป้องกัน damage ก็จริงแต่เบต้าจะมีตัวเลข defense หลังยิงเยอะกว่า Goku มากๆนะครับผมก็จะแลกก็เปลี่ยนกันไปอย่างงั้นเวลาเบต้าเจอบอสสีม่วงอ่ะเบต้าจะไร้เทียมทานมากถ้าเกิดเบต้าลั่นไม้ตายไปก่อนแล้ว เบต้าจะถือว่าถึกมากในในแบบ ในแววตาของบอสสีม่วงอ่ะเบต้าจะดูน่าเกรงขามมากเลยนะเนี่ยยังเจอกับพวก phase ซินเชลลอน phase แรกหรือว่าโอเมก้าเชลลอน phase สามเนี่ยเบต้าเป็นตัวละครที่ว่าสามารถ ฟัดเหวี่ยงกับด่านนี้ได้เลยนะครับผม นะแต่ phase สองเนี่ยน่ากลัว <laughs> phase สองเป็นสีแดงไงเบต้าสู้ไม่ได้นะครับคือโดนไม้ตายเข้ามาก็ยังคงโดนแรงได้แหละดังนั้นก็ต้องระวังให้ดี นะโอเคมา รอบนี้ เหมือนว่า Goku ยังเก็บ passive ไม่ครบเจ็ดครั้งเลยนะครับก็ต้องภาวนาทำต่อไปจังหวะนี้ ซึ่ง จาก turn นี้ Goku น่าเก็บ passive ครบพอดีเจ็ดครั้งนะครับ หมายความว่า turn หน้าเนี่ย Goku จะเก่งเต็มที่แล้ว ดังนั้นก็ต้องรอไปก่อนนะครับ มันจะเป็นตัวที่ว่าแบบมันมันจะไม่ได้เก่งเลยเนาะต้องใช้เวลาหน่อยเนี่ย นะคือสังเกตว่าพอคุณตีไม่ตายนะครับ Goku นี่คือถึกแบบถึกขึ้นมาเยอะมาก และแทงไม่ตายแบบหลักหมื่นชิวๆเลยนะฮะถ้าคุณใช้ item อะตีไม่เข้าเลย นะ แล้วก็เบต้ากับเพื่อนนี่ก็เนี่ยแหละเอาเรื่องมากนะครับ ด้วยความที่ว่ามันมีการันตีเบิ้ลไม้ตายด้วยไงมันก็เลยแบบตีแรงได้ขนาดนี้นะฮะ ตีแรงมันมันได้เอาชัวร์มากกว่าพูดถึงแล้วจริงๆเบต้ามันจะดูชัวร์มากกว่าในด้านนี้ นะ เอาเลยครับ turn นี้ผมบอกเลยว่าเรากลับมาอีกครั้งนะครับเนื่องจากว่าเราตายไปแล้วผมไม่ได้อัดมานะก็เลยมากะเล่นด่านใหม่เลยแต่ตอนนี้ อยากจะโฟกัสว่าจุดของ Goku ในจุดนี้เนี่ยสามารถ build passive ทุกอย่างเต็มที่แล้วนะครับแล้วผมก็จะขอพูดเพิ่มเติมก็คือ Goku เนี่ยไอ้ passive มันที่มันโดนตีครบเจ็ดครั้งอ่ะ มันสามารถทำใน turn ได้เลยนะครับสมมติแบบคุณโดนตีมาแล้วครบหกครั้งยังขาดแค่ครั้งเดียวเพื่อเก่งเนี่ยคุณสามารถเอาไปแทงดักหน้าอย่างนี้ได้ซึ่งถือว่าดีนะเพราะถ้าทำแยก turn อ่ะไม่ดีเลยนะฮะถ้าแบบโดนตีครบเจ็ดครั้ง turn นี้ค่อยไปนับ turn ใหม่เนี่ยมันจะดูทำยากไปหน่อยการที่เขานับใน turn นี้ถือว่าดีมากนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูเป็นยังไงนะมี support จากน้องปังด้วยนะ support สี่สิบเปอร์เซ็นต์ support จากเบต้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บอกเลยว่า defense ตั้งต้น สองแสนสี่หมื่น ซึ่งถือว่าตั้งต้นเยอะเอาเรื่องนะครับ หลังตีเสร็จ Goku บวก defense จาก passive หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก้อนหลังด้วยแล้วจากเอฟเฟกต์ไม้ตายอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้น defense เนี่ยขึ้นหลัก สามแสน แน่นอนนะครับ สามแสน ขนาดที่ว่ามีการ damage อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าถึกขึ้นมาใช้ได้และ damage ก็คือแปดล้านหกนะครับ หนึ่งเส้นทางนะฮะแปดล้านหกการันตี critical เบิ้ลไหมเบิ้ลธรรมดาตายเรียบร้อย คือถ้าเป็นเบิ้ลไม้ตายเพิ่มอ่ะมันจะดู powerful มากๆนะครับเลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไม Goku สี่ตัวนี้ต้องอัพเบิ้ลนำเพราะถ้าเกิดว่ามันได้อัพเบิ้ลนำอ่ะแล้วมันวิว passive เต็มที่แล้วอ่ะ ความสามารถในการการันตี critical อ่ะจะดูดุมากๆเลยเพราะดูดิตัวเลข damage ก็หลักแปดล้านได้แล้วแปดล้านเก้าล้านได้เลยยิ่งคุณดาวลุงอ่ะคุณหลักเก้าล้าน easy เลยนะ และการที่ว่าถ้ามันได้ตีเบิ้ลไม้ตายเพิ่มอ่ะมันก็เป็นการการันตีครั้งไปเลยว่าคุณตีซ้ำอ่ะคุณตีคิแน่นอนเพราะมันตีคิตลอดเวลาอยู่แล้วถ้าเกิดมันโดนเก็บ passive ครบเจ็ดครั้งดังนั้นเนี่ยควรอัพเบิ้ลนำอย่างยิ่งนะครับ แรกๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดูเก่งมาก ทั้ง damage อาจจะไม่ได้ดูเวอร์ ตีก็คียาก แต่พอคุณโดนตีครบเจ็ดครั้งเมื่อไหร่ Goku สี่ตัวเนี้ยจะดูเวอร์และเก่งมากๆเลย ผมกล้าพูดเลยว่า damage มันจะแรงมาก แต่ก็อย่าไปดูถูกเบต้านะครับ อย่าลืมเบต้าด้วย เบต้าก็ตัวละครสำคัญเหมือนกัน ตัวคอยลิงให้ Goku นะครับ ตัวคอยปลดการ์ดให้ทีม ตัวคอยแบบการันตีตีโดนแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย ก็เบต้าก็ดีเหมือนกัน คือมันดีคนละแบบง่ายๆเลยนะครับ ดีคนละแบบ เบต้ามีการันตีตีเบิ้ล Goku มีกัน damage อะไรอย่างเงี้ย มันจะผัดกันดีอ่ะ มันจะไม่ได้ดีกว่าใครไปด้านใดด้านหนึ่งจนสูงสุด จนแบบเห็นชัดทุกอย่าง มันจะผัดกันกบจุดเสียกบจุดอ่อนกันเองตัวนี้คู่นี้นะครับผม ซึ่งถือว่าเป็นคู่หนึ่งที่ผมชอบมากๆ นอกจากความเท่เนี่ย ปีเนี้ยมันยังมีความเก่งอยู่นะ มันได้มันไม่ได้มีดีแค่ความเท่นะ ปีนี้ผมบอกเลยว่าปีนี้มันเก่งเอาเรื่องเลยนะสำหรับคู่หูของตัวฮีโร่ภาคนี้นะครับ มาใหม่ รอบนี้เรามาแบบ no support บ้างดีกว่า ถ้า no support จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวมาลองดูนะ มาลองดูแบบว่าไม่ได้มี support จากตำแหน่งสามนะครับ มีแค่จากเบต้าแหละ ก็เล่นคู่กันอยู่แล้วอะ่ะ โดนดักหน้า ไม่ดีเท่าไหร่ แต่เรามี defense หลัก สองแสนสี่ สองแสนสาม อยู่นะ โดนหลัก สามแสน ก็ถือไม่ได้ตายทันทีนะ damage เจ็ดล้านแปดนะครับ ไม่ได้มี sup ตำแหน่งสาม ยังนับว่าแรงอยู่ไหม ผมว่าแรงนะ คือเจ็ดล้านแปดการันตีตี critical เนี่ย ผมว่าเอาเรื่องแล้วแหละ อืม นะครับ เบต้าก็ไม่ใช่เร็วๆครับ เนี่ย เวลามันเจอบอสสีม่วงเมื่อไหร่ คือมันจะดูเก่งมากอย่างที่เห็นเลย ทั้งการตีเข้าที่แบบแรง แล้วก็พอแทงไม้ตายได้ด้วยนะครับเบต้า ล้างสีตัวนี้นะครับ มันจะเก่งมากเวลาเฉพาะที่ว่าคุณเจอบอสสีม่วงอ่ะจะดูแบบมันจะดูเก่งมากๆจริงๆ ประมาณนี้สำหรับคลิปของคู่หู Goku สี่เบต้าสี่เซโนล่าง โอ้ยชื่อยัง <laughs> ชื่อล่างแม่งยาวขี้เกียจพูดแล้วนะก็นั่นแหละ ถือว่าเป็นไงกันบ้างนะฮะรู้สึก รู้สึกว่ามันเก่งหรือเปล่า เออสำหรับผมถือว่าปีนี้เอาเรื่องนะ อืม เก่งเลยนะครับ มันอย่างน้อยมันก็เล่นในด่าน Red Zone ได้ก็ถือว่าดีแล้ว แต่ก็ไม่แน่แหละ คือมันก็มาแค่ช่วงระยะเวลาตอนนี้แหละนะครับ ในอนาคตเนี่ยอาจจะมีด่านที่ยากกว่า Red Zone ผุดขึ้นมา ไม่รู้กี่ด่าน เพราะมันก็เป็นเรื่องของระยะเวลา แต่ตอนเนี้ยคือเราอยู่กับปัจจุบันไง ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยนับว่าทีมฮีโร่เนี่ยเป็นหนึ่งในทีมที่เก่งมากๆแล้วนะครับ ระดับ top tier เลยแหละ ดังนั้นเนี่ยถือว่าดีแล้วนะครับ ทีมฮีโร่ขึ้นมาได้ขนาดนี้ถือว่าดีแล้วนะครับผมเก่งเก่งมากเล่นด้วยกันคือแม่งลงด่าน Red Zone ได้เลยอะนะก็ถือว่าประมาณนี้นะครับ ใครมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับคู่หูตัวละครตัวนี้ มาลองคอมเมนต์บอกกันได้ว่าเป็นยังไงบ้าง ใครลอง test ไปแล้วบ้างรู้สึกพอใจไหม เป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์แชร์กันนะครับ คลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน และเจอกันใหม่ภายในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย